สวัสดีค่ะนี่ประเดือนสีห้เบิ้งเงิน,นบ้านโกกางแสงสว่างเนะออกไปทางพุนมันออกลุ้ยไปหน่อยเดียวกับบ้านแม่ประเดือนอันนี้กับบ้านพี่น้องประเดือนเหมือนกันบ้านเบิดอันนี้บ้านลูกส้ออกไปทางพุนคุมบัดหน่อยเลยื่อยไปพุนกับเป็นนั่นไฮโบกไกด่ดอกอันนี้บ้านลูกไส้เขารับสื่อของเก่าเนาะพี่น้องบ้านลูกไส้รับสื่อของเกา่า มันก็เดนนี่เหรอไอ้ที่ว่าเองว่ามวนมัวตาอย่างนี <h <h okay ああ้เหรอใช่คปอส่วนนี <h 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 ้ไม่สัมพันอ่ะมองดูแล้วมันเหมือนเหมือนเราจะปกคลองยังไงก็ไม่รู้กวกลัวบอกว่าเฮ้ยจะมองดูมันก็ตรงอยู่แหละแอ้มองดูแล้มันจมิดมันเก่าหรือไงอ่ะ มันเป็นแบบแบบนี้เราวก็เปลี่ยนกระจกปกติแล้วสาม้องกระจกมันไม่ได้เป็นแบบนี้เออแล้วอันนี้ก็คือกระจกอะไรไม่รู้เอากระจกอะไรนี้ใส่แกดแปลงแกชอบออี่มันก็บังดีนะบังลมดีนะแม่พูดธรรมดาไปคันนี้ขี้เป็นแสนนะนี่พเขาใส่แต่ง,แงใหม่หมดเลยลองเแต่งใหม่หมด แต่ตรงนี้มันไม่มีที่กั้นมั้งคนเลยเมันก่อนไม่มีสุเปยเอาตัวเปลี่ยนใหม่เราจะซื้อตะแกรงใส่ทีแรกมันมีเป็นเป็นอะไรทีแรกก็มีเบาะมีอะไรมันตามล็อกของข้าเจ้าอยู่หรอคนก็มันงัดมาเงี้ยมันแกะออกเปลี่ยนใหม่เอาไม้ออกใส่เหล็กก็เลยเป็นอย่างนี้อันนี้มันใส่เหล็กเหรออันนี้ก็ใส่เหล็กนะนี่เป็นทำใหม่ต่วละนี่ทำใหม่จ้าเป็นทำแล้วก็หลังกก็ทำใหม่ออเ เลยเลยเลยไม่ใส่ตะแกรงใช่ไหมใส่ของทั้งร่วงได้ตรงนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมแม่เอาตังค์ไอหนาวกูนี่นี่นี่ดูเสื้อสูทนี่เลยแม่ยังไม่ได้แม่ยังยืมไม่มุ่ยร้อยหน่วยยังไม่ได้ไปเออไม่ได้ไปเอาเลยมันออกคลิปนะหนังบอกให้เขาออกคลิปยังถามเอาตังค์ออกคลิปยังถามเอาตำม ไปเห็นไดนั่นไปไหนแล้วล่ะไหนอ่ะโอ้นี่เหรอโอ,โอ้แขนก็หักเนะาะอืมก็หอบแขนหักเลยเนาะแขนอยู่ข้างเดียวก็เลยไม่ไปไหนเลยเนาะอื เขาก็ไม่บินไปไหนใช่ไหมเขาก็ไม่ไปไหนเราอยู่นี่แหละอ๋อพอถึงเวลาเขาก็เข้าไอ้นั่นในกรงเหรอเออเหรออือเวลากินเขาถึงไปหาเราเหรอเราก็เอามือเราก็ไม่ยื่นให้มันมันก็กินอ๋อมันได้แล้วพวมันก็จะวิ่งวิ่งไปอยู่ในหลังห้องน้ำอย่างนี้มันก็จะยืนกินตรงนั้นอ่ะยืนกินเสร็จพวก็เดินมาเล่นของมันตรงนี้ แต่แขนเขาเป็นปกติแล้วใช่ไหมมันก็ไม่มีแผลแล้วนะไม,ม่แผลแล้วนแต่วม,มันเดินไมได้มมมเดินไมได้ได้แต่น,นั่งมองนะสามก็เดินเดินมาองนเนวะลาเรา้องมันเย,ยนะไอไนนะๆ่มันก็จะอๆน่อยก็จะลุกๆ,ๆหน่อเหรออ๋ออๆเหรอ,ไอ อืมใหญ่แล้วอันนี้ฝรั่งอันนั้นว่าคาโดของเราก็วาคาโดเหมือนกันนะอะืมพันเดียวคล้ายๆ้าของเราอยู่ต้นนะพันเดียวกันมั้งนะเนี่ยบ่าใบเหมือนกันใน,นของเราไ็นั่นนะของเราจะปลูกไว้ตรงไหนดีวาาโด ไก่สองตัวอยู่นี่ไปไหนแล้วล่ะอันนี้ปล่อยให้มันทับกันเหรอถึงเอามาไว้ขังกงอ่ะโอ้แลอืมอืมอืม,อมโอ้ตัวใหญ่จังเลยมันเป็นสาวแล้วนี่เดี๋ยวก็ไข่แล้วโอ้ ตัวใหญ่มากเลยดูที่นะ่ะอันนี้ไก่รุ่นเดียวกันใช่ไหมรุ่นเดียวกันจ้ะโอ้สวยจังเลยนเยนอืมพุ้ม,มปุ้ยเหรอรอืมโอ้ตัวนั้นสีขาวแปลกเขาเลยนะนนเยน,น,นาะอืมแปลกเขามากเลยอันนี้ห้าตัวอ,อ,อืมเขาเล่นสองตัว ดี่ก็ไม่เอาน่ะนะเนื้ออือม,อม,มจะสลับกันเหรอหอจะไปเด็ดมะนาวไม่มุย้ยนี่ยังไม่แก่เลยนะจะไปเด็ดนะลูกหน้า,าไว้กินนะอืม นกไก่ไอ้นี่ของเราก็พันเดียวกันกับของเขาเนี่พันลูกใหญ่นะของเราจะปลูกไว้มันใกล่ไอสูยว่าอะไรนะมันขึ้นอะไรนะมันขึ้นอะไรนะมนนะพรนะ้าวนะมันเป็นอะไรนะทำไมไม่เห็นดอกนะไอ เขาเรียกอะไรนะดอกมะพร้าวนี่เขาเรียกอะไรเนาะเมื่อกี้แม่พูดถู่ก็กลืมเราก็ได้กินเรวก็ได้กินลูกมะพร้าวน้ำหอมเราก็ได้กินลูกอ,อย่าเล่นนะลูกอย่าเล่นวันนี้เร็วแม่ก็ไม่ไอ้นั่นหรอกแม่จะไปทำอย่างนี้แล้วให้บ้านนน้นบ้านพิทิษณนะใช่ อือใช่ที่แรกก็ทําให้อยู่ห้องหนึ่งเอาไว้ให้เขาเวลามาเขาจะได้ไม่ไปยุ่งกันกับบ้านนู้นแล้วทะเลาะก,กันเนาะนกไก่อ้วนตุปปกต,กติกเลยอันนี้ให้เขาไปกี่ข้อเอขานะสองข้อ,อกขาใช่ไหมข้อที่สองเราให้ไปไม่หมดเราเอาไว้สองตัวเอาไว้ตัวสีทองแล้วก็สีแดงตัวใหญ่คืนอืม,อม ตัวเขาขาวน่ารักจังเลยเนะาะมาแกมเขาได้ไงเนาะ <c oughs> น่ารักจังเลยนะ <c oughs> ให้เขาผสมพันธุ์นะอย่าอย่าเอาไปให้ใครนะ <c oughs> เออไม่ไม่ต้องให้ใครแล้วตอนเนี้ยแล้วอีกหน่อยแม่จะเอาไปเพออาะเลี้ยงเยอะๆเ <c oughs> พราะที่เรากว้างเนาะ พันมันยิ่งหายากอยู่เนาะปูกไก่สวยมากเลยเนะาะอืมสวยมากเลยดูสิเนะี่าบาง,งทีเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ไม่กล้ากินด้วยซ้ำนะเนาะเออตั้งแต่เลี้ยงมานะเน,นาะเออ